ครับสบายดีเด้อสวัสดีน้องเอฟซีสุขสุขคนเนาะสบายดีพี่น้องปองปลายสุขสุขคนเดอนะ้อเนาะพบกันเส้นเกา่าเส้นเคยกับสองนะกอกค์ชแนลห้าเงคนะ์นาะพี่น้องเนาะมืัอนี้สิพาพีผ้า,ผผาน้องมาเบิ่งเกษตรลังบ้านเนาะสวนลังบ้านที่ทั้งสองนะเฮาเฮ็ดใบานาะพี่น้องเนาะก็สิมีเฮ็ดแบบผสมประสานเนาะมีปลูกอ่าพริกเผือกเดี่ยงแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดบ่อปลาเนี่ยก็มีไก่มีหยังนำเนาะ ไปเบิ่งน้ากันเนาะว่าเขามีอย่างไรน,นะพี่น้องเนาะตัวนี้แมนกำลังเดิมต้นเห็ดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะไปเบิ่งน้ากันได้พี่น้องตัวนี้แมงน,น้องแม่แดงเราเนาะพี่น้องเนาะเป็นบ่อใส่พลาสติกเขาขนาดกระสิประมาณหนึ่งเมตรนะพี่น้องซนะีเมตรคูณคูณสามเมตรเนาะขนาดของมันนี่แมนเขาปลูกกำลังพ่อฟันกำลังไส่ซองบับดเนาะเต็มเลยพี่น้อง ตัวนี้แม่น้ำเฮางมักจากอ่าจากขี้งัวเนาะจากมูลชัดขี้งัวน้เองมักเนาะแล้วก็เอาแหนแดงมาปล่อยใส่เป็นกำลังเจริญเติบโตตัวนี้กำลังงามเนาะพี่น้องกำลังงามเนาะแนวไปสีเขียวมุมถุนอยู่เป็นบ่อที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะบ่อเก่าเฮากะเก่ากะมันทุกอย่างจะขาดแน่เลยพี่น้องพลาสติกจะขาดตัวนี้เป็นบ่อแหนแดงเนาะแล้วก็มี ท่านข่างนี่ก็เป็นบัวปลาปลาเขากะเดี่ยงในประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าอาทิตย์กว่าัประมาณสิบสิบวันเนาะปลากัสืเรียงปลาปากเนาะพี่น้องเนาะผสมประสานกัเข้าสีเป็นการประหยัดตน้นทุนในการเลี้ยงปลาเนาะเพระาะว่าเขาสีให้อาหารเม็ดให้อาหารเม็ดแต่ก็มีแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาจะเลี้ยงปลาจําพวกที่เพิ่นกินผือเนาะกินแนนแดงในห้องกับปลูกปลูกพักบงใส่นะพี่น้องเนาะปลูกพักบง้วก็ปล่อยแนแดงลงใส่ในบอ่อปลาของเขาเจ้านหน้าที่เอาอาหารมาเกลกือพี่น้องเบิ่งเนาะไปเบิ่งัวต่อไปอีกว่าห้ามียังไงอยู่ในสวนนางบาทเนาะตอนนี้แม่เองใส่สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสิ่งของกระแพงขึ้นเขาตรงในอ่า หากลุ่มอยู่กลุ่มกินเนาะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงซุ่งทั้งขางเนาะแคมอ่าแคมบอบอน้ำเขานเนาะแคม่บองน,น้งนำเขากะป,ปลูกปวกพักนี่กเะเผาเนี่ยกะพักอ่าพักจกีตูน้องเพื่อน้องเนะาะในขางนะกะสีมีมีต้นพริกต้นเคือที่เขาปลูกไวก้กำลังงามน้องเพื่อน้องเนะาะถังพริกเคือแล้วก็ซีมียาหน้ายาห้างยาหน้าเนาะให้ดิ ตัวนี้เป็นยาหนังนะพี่น้องเนาะพอได้ใส่แกงหน่อไม้กระสีหอดาลูกการพันธุ์ต้นหุงเขากำลังปลูกใหม่เนาะตันนี้กระสิมีมะเขือมะเขือก็กำลังเป็นหมากเนาะกำลังโจหมากมอสิ่งกินเนาะนี่มะเขือแนวหมากเขืออ่าหมากแนวหมากใหญ่เนาะแต่กับมะเขือหน่อยหน่อยเนาะเขือหน่อยป่องเนาะแต่อกจากนั้นกระสิมี่มะพริกมะพริกอะได้เก็บกินเดี๋ยนาะพี่น้องเนาะ มักพีกเข้ากับไอเก็บกินในเป็นตะเฮืงเนาะอย่างนี้นนอนตอนนี้มักพีกพวกเสื้อขวานเนาะพีกพับงามอยู่มากับตีลูกแน่อยู่เนาะนี่มักพีคื่อมักพีเขียวเป็นเกษตรล่งบะเนาะพี่น้องเนาะเด็กมาชุกน้ำก็มีแล้วเป็นเป็นเป็นต้นพริกเข้าเนาะมีน้องปลาน้องแหนแดงเด็กมีมักพริีมักเขือมีมยานาาเนะ นี่ก็มีพักบัวเพราหอมปนเนาะนี่ปลูกเสษกระสอบน้ำก็มีพี่น้องแห่งไก่เนาะอันนั้นเป็นพักบัวนั่นก็หอมสะระแหน่เนาะเพราหอมปนได้ว่าสะระแหน่เนาะปลูกกำลังอ่ะเนาะพักขาก็มีต้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นเกษตรดังบ้านแบบพ่อเพี่อนเนาะมีต้นมะเขือมีพักขาเนาะเนาะปักหอมเะนีต้นมะเขือกว่ากำลังปลูกแล้วพี่น้องเนาะโคกขี้ผูด น,นี่กกย,ยกมนะนะ็มีพักขาปลูกต้นหนึ่งเขากำลังสิขยายเพราะอะไรใส่แกงเราใหม่นาะพี่น้องเนาะมีพักขามียาหนะ้ามีต้นมะเขียบใบกีบผูกครบเนาะเสร็จต้งบ้านปลูกได้เนี่ยมะเกลือปลาน้ำกันพี่น้องเนาะบานเห็นเป็นเนาะแต่ว่าปลาเขาก็สิโตว,ว่าท่านใหญ่ปนใดเี่นขึ้นมาเลยพี่น้องเนาะปลากระสีมีประมาณหน่อยกาโตนะ้ำพี่น้องเนาะ นรัสีสื่อสื่อมาปล่อยเติมอีกสื่อมาปล่อยเติมอย่างเนาะจะบ่านก่รหายอาหารเม็ดเท่ากับสีหายเมื่อระครังหายในขาบแรกเนาะเพราะว่าในหั่นขาบสาวยังเป็นกับสีกินผวกแนแดงยังไปเนาะตัวนี้เป็นบอ่อพลาสติกที่เทาเหตดมาอะไรประมาณหนึ่งอาทิตย์น้ำพี่น้องเนาะที่เทาลงในคลิปก่อนนเนาะต่บ่าปัจจุบันเนี่ย เอากระมีแนวโมกมีแนวแอวมยังคักแน่เนาะเอาสังกระซีพี่น้องไม่เพื่อว่ากันปลาบืนปลาเต็นไปเนาะอะไรกันผอกซัดต่างๆเนาะเด็กขึ้นมาได้เนาะโตบนกระซีประมาณซาำนิ้วมือเนาะพี่น้องเนาะแหนแดงเขาจะเอ่อเลี้ยงใบเพาะพันธุ์ใบเพื่อเขาสิมะเขือปลาอะไรกับเกลือเป็ดเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะนี่แน่ๆก็สิมีหอยเนี่ยวันนี้มะเขือไก่พี่น้องวันนี้ ไก่แม่หงอเนี่ยอยู่รังมาเนาะไก่แม่หนงอเนาจะแบ่งแบ่งออกได้หลายโซนเนาะใหญ่ใหเนาะเพราะว่าขั้นหูเลี้ยงปนกันได้หลายแม่เนาะปนกันได้ตอดกันเนาะไก่เ้าจะบอกแข็งแห้งมันก็เสียตายเนาะเจอก่อนไปเนาะมีแห้งเนาะสำหรับไก่กับห้อกับเกลือมันหนึ่งสองเตือเนาะเกลือเสาะได้อาหารเม็ดกับข่าวปลายปนกันแม่พันเ้องก็สิครั้งเสรกระซุ่มแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคณะละครใหม่เพินเ่นก็จะไปเคลียร์เครื่องปลูกคลองฟังเนาะ